เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold หลายคนงงว่ามันคืออะไร ใช้ยังไง และใช้ตอนไหน วันนี้ผมจะพาไปดูกันครับ เริ่มปุ่มแรกกันเลยนะครับ ปุ่มทางด้านขวานะครับที่มีไฟสีแดงนี้ จะเรียกว่าเบรกมือไฟฟ้านะครับ เบรกมือไฟฟ้าจะทำงานคล้ายๆกับเบรกมือปกตินะครับ แต่แค่ว่ามันเป็นการใช้ไฟฟ้าหรือว่าทำงานโดยอัตโนมัติ หลักการทำงานของมันก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้าเกียร์อื่นที่ไม่ใช่เกียร์ P นะครับ เบรกมือจะถูกปลด ไฟจะหายไปเห็นไหมครับ แต่ว่าเราจะต้องคาด belt ด้วยนะครับ ถ้าไม่คาด belt ไฟจะไม่ตัด หรือว่าเบรกมือจะไม่ปลดนะครับ หลังจากนั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่เราจอดรถหรือว่าเข้า P เบรกมือจะถูกใส่อัตโนมัติครับ นี่แหละครับ ความหมายของเบรกมือไฟฟ้า ทีนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบการทำงานอัตโนมัติของเบรกมือไฟฟ้านี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีปิดให้ครับ ง่ายๆเลยนะครับก็คือ ให้เราจอดรถ จากนั้นนะครับ เข้าเกียร์ P เหยียบเบรกเอาไว้ครับ ให้กดลงเจ้าตัวเบรกมือไฟฟ้านะครับ กดปุ่มลงค้างไว้นะครับ ประมาณ หกถึงเจ็ด วิครับ ถ้าทำสำเร็จจะมีเสียงติ๊ดพร้อมกับข้อความที่หน้าจอว่าปิดระบบเบรกมือออโต้แล้วนะครับ จะมีข้อความอย่างนี้ขึ้นมานะครับที่หน้าจอว่าปิดระบบเบรกมือนะครับ นั่นหมายความว่าเวลาที่เราขับรถไปนะครับ จนถึงจังหวะที่เราจอดรถเนี่ยเบรกมือจะไม่ถูกใส่เองนะครับ เห็นไหมครับ ไฟจะไม่ติด ก็เมื่อกี้เป็นการปิดนะครับ ทีนี้การเปิดกลับไปเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเหมือนเดิมครับ จอดรถ แล้วก็เหยียบเบรกค้างไว้นะครับ อยู่ตำแหน่งเกียร์ P ให้ดึงเบรกมือขึ้นครับ ค้างไว้เหมือนกันครับ หกถึงเจ็ด วิครับ จะมีข้อความเตือนเหมือนเมื่อสักครู่นะครับ แต่เป็นข้อความเปิดครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเทสกันดูนะครับ เบรกมือถูกปลดใช่ไหมครับ ตอนที่เราเข้าเกียร์อื่น ถ้าเราเข้าเกียร์ P เบรกมือจะต้องถูกใส่กลับไปเหมือนเดิมนะครับ มีไฟเหมือนเดิมครับ ง่ายไหมครับ ลองใช้งานกันดูนะครับ ต่อไปนะครับ ปุ่มต่อมานะครับ ปุ่มทางด้านซ้าย เรียกว่า Auto Brake Hold นะครับ หรือเรียกสั้นๆว่า Brake Hold ก็ได้ครับ จะมาคู่กับเบรกมือไฟฟ้าเสมอ ปุ่มนี้มีไว้ทำอะไร ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเป็นระบบที่ช่วยหน่วงเบรกนะครับ หรือว่าหน่วงให้รถหยุดนิ่ง ในตำแหน่งที่เราอยู่เกียร์ที่ตำแหน่งเกียร์ D ครับ หรือเกียร์ B หรือเกียร์ N ยกเว้นเกียร์ถอยหลังจะใช้ไม่ได้นะครับ ระบบนี้ หน่วงเบรกยังไงก็คือ ประโยชน์ของมันก็คือ ใช้ในกรณีที่เราเจอกับสถานการณ์ที่ว่ารถติดไฟแดงเยอะๆ หรือบ่อยๆนะครับ เราจะต้องมาคอยเหยียบเบรกไว้ใช่ไหมครับ พอมีระบบนี้เข้ามาเนี่ยทำให้เราไม่ต้องมานั่งคอยเหยียบเบรกอยู่ตลอดเวลานะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดูเงื่อนไขการทำงานของเจ้าเบรกโฮกันนะครับ หนึ่งเลยต้องคาด belt ก่อนทุกครั้งครับ สองก็คือประตูฝั่งคนขับต้องปิดสนิทนะครับ แล้วก็ปิดสนิททุกบานด้วยครับ สามนะครับ กดปุ่มโฮหนึ่งทีครับ จะขึ้นสัญลักษณ์สีเขียวที่หน้าจอหลังพวงมาลัยนะครับ นั่นหมายความว่าระบบถูกเปิดแล้ว แต่ว่าระบบยังไม่ทำงานนะครับ การทำงานของมันก็คือลูกค้าจะต้องขับรถไปนะครับ หรือว่าเข้าเกียร์ D เกียร์ N ก็ได้ครับ ยกตัวอย่างจะเข้าเกียร์ D นะครับ แต่ณตอนนี้พอเราเข้าเกียร์ D ใช่ไหมครับ รถถูกหยุดนิ่งอยู่ ซึ่งหมายความว่าจะมีคำว่าโฮสีส้มๆขึ้นมาข้างๆ ตรงแถบวัดน้ำมันนะครับ ทีนี้นั่นหมายความว่าระบบถูกทำงานแล้วเรียบร้อย เราสามารถปล่อยเท้าออกจากเบรกได้โดยที่รถจะไม่ไหลไปไหนครับ จะไม่เดินหน้าจะไม่ไหลแน่นอนครับ จะหน่วงเบรกไว้ให้เรา จนกว่าที่เราจะแตะคันเร่งนะครับ เพื่อเราต้องการจะเดินรถหรือว่าไฟเขียวนะครับ เราต้องการจะขับรถไป ให้เราแตะคันเร่งเบาๆนะครับคำว่าโฮสีส้มก็จะถูกปลดออกเห็นไหมครับดังเช่นตัวอย่างนะครับ พอรถหยุดนิ่งอีกก็จะขึ้นโฮมาอีกหนึ่งครั้งครับ ก็คือเราสามารถปล่อยเท้าได้ เพื่อลดความเมื่อยล้าครับในขณะขับขี่ที่เจอสถานการณ์ที่ว่ารถติดไฟแดงนานๆหรือติดไฟแดงเยอะๆนะครับ ระบบนี้จะช่วยทำให้เราขับรถง่ายขึ้นครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับในการใช้งานเจ้าสองระบบนี้ได้อย่างถูกต้องนะครับทำให้เราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น เพื่อนๆคนไหนอยากให้ผมแนะนำหรือทำคลิปอะไรเพิ่มเติมนะครับ แนะนำระบบไหนเพิ่มเติมคอมเมนต์กันเข้ามาได้ด้านล่างนะครับ ยังไงก็ฝากติดตาม K.Motors ทุกช่องทางด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ